มันต้องไปเยือนปึ๊บ
ถ้าไม่มีเครื่องจักรเราทำงาน
อ้าวเหรอไอตัวเล็กเองนะ
ปัญหาคือมันมีขยะด้วยขยะขยะนี่เป็นตัวตัวสร้างปัญหาให้กับระบบรถดูดโคลนก็ต้องเอาขยะ
โอเค อ๋อ แต่จะออกไงอย่าไปใส่ลงท่ออีกนะพี่แดง นะต้องต้อง
เดี๋ยวต้องเอารอบนี้นะ
เออใช่ไหมเออต้องตักออกไงอะไรเงี้ย มีอะไรให้กทมรับใช้บอกเลยนะพี่แดง ขอบคุณนะครับช่วยกันนะ ลูกน้องผมพอไหวไหม พอได้นะช่วยกันช่วยกันโอเค เออเอาเต็มที่นะนี่หัวหน้าเราอยู่นี่นะ เราคำสั่งที่นี่เลยนะโอเคขอบคุณนะพี่แดง
ถ่ายรูปไหม
ขอบคุณนะทุกคน
ถ่ายรูปไหม
มา มาถ่ายไปที่ระลึกหน่อยมา ขอบคุณนะน้องๆมาทีวีเฮ้ย
ต้องหันต้องหันบ้าน ต้องหันหน้ามาทางนี้หรือเปล่าคะ
อ่าหันนี้นะ หันนี้เนี่ยหันนี้จะได้เห็น background หน่อย
เอาโทรศัพท์มาลงมา
อันนี้เป็นครูหรือเป็นนักเรียนเนี่ย
มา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 
เป็นครู โอเค กดไลค์หน่อยอยู่ห้าวันเหรอนะ ปิดเทอมเหรอเรื่องนี้ ท่านชนหมัดนะครับ ท่านเปิดเทอมโอเคครับผมขอบคุณมากนะอาจารย์ ดูแลดีดีนะโอเคขอบคุณมากอาจารย์ เออดีนะ นี่แหละผมว่าความสามัคคีเป็นเรื่องสำคัญนะช่วยกัน มีทั้งเอกชนนักเรียนก็มา ดีนะต้องบอกว่า ต้องร่วมมืออย่างนี้แหละ
โอ้ผมผมมีเครื่องจักรแค่
ต้องมันหนักกันเนาะ
เค จี บี คันเดียวครับอาจารย์
เออ
แล้วก็รถไถเล็กๆกับรถรถรถแมคโครจิ๋วแค่นั้นเองผมมีนอกนั้นถ้าไม่มีใครมีเริ่มเริ่มผมเริ่มไม่ได้เลย
ต้องช่วยกันน่ะ เออเพราะสุดท้ายมันก็ต้อง ก็ต้องลงแขกกัน
ใช่ครับ
เกิดที่ไหนก็ต้องลงแขกกันไม่มีทางที่ทุกคนจะมีพร้อม มันไม่มีทางหรอกมันก็ต้องคนไหนมีก็มาช่วยกัน
ครับ เรา ไม่ลงดิ จะเป็น
อ๋อ
ปิดหมดแล้วลง ยาวเลย เลยเข้ามา ยาวเลย
อ๋อ สวัสดีครับอ๋อไม่ไปกดฝาท่อเลยเหรอ
ปิดปิดเลยครับ overlay overlay ปิดฝาท่อเลย
เอ้า จริงเหรอ ต้องมาแจ็คออก
ครับแล้วก็เรามาแยกออกแล้วก็
เอ้า
เปิดใหม่
แล้วใครไป overlay แล้วตอนนั้น
ก็เนี่ยระบบเป็นอย่างนี้ครับเวลาขอกดขออะไร
เพิ่มความสูงไปเรื่อยใช่ไหม อ๋อแล้วไปเจาะรูนี่แทนไง
ครับต่อให้ลงข้างๆแต่ว่าก็ช่วยช่วยได้ไม่เยอะครับเพราะว่ามันมันมันตันหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โห
อันนี้ก็บ้า
ตอนนี้ก็จะเน้นให้พี่กทมช่วยระบบปิดอย่างเดียวครับเพราะว่า
ครับเอาเลยตรงไหนสั่งการเลยนะ
เพราะว่ามันครับเพราะว่ามันมีประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งระบบครับ
อ๋อสวัสดี อ๋อนี่ต้องแจ็คออก
ใช่ครับต้องแยกแยกเปิดฝาแล้วก็เดี๋ยว
นี่ก็ไม่เท ต้องไปยัดฝาออก
นี่ก็นทพของพี่ออฟครับ
อ๋อ พี่ออฟก็เข้มแข็งมาก สวัสดีครับพี่ พี่อาอยู่ไหนเนี่ย เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณมากช่วยกัน มีอะไรก็สั่งการกทมได้เลยนะ ช่วยกันช่วยกัน ขอบคุณนะครับพี่อา อ๋อเส้นนี้นะ
เพราะว่า ต้องโตตีหมด
อ๋อ คือไปเทคอนกรีตทับฝาบ่อไว้
อ่าเทแอสไอแอสติก
เอาแอสฟาล เรียกว่าระบบเปิดเนี่ย
อันนี้ก็เป็นรถของคุณอิชิตันนะครับที่ช่วย
อ๋อดีดี
ช่วยกู้ระบบเปิดให้เรา
ตัวนั้นตัวเล็กเลยลงลงลงเข้าไม่ได้เลย
เออกำลังดีนะ
อ่ามันมันจะพุ่งสีเล็กครับ
นี่ก็เปิดลงท่อ ดีละหลายหน่วยงานมาช่วยกันนะ
เส้น เส้นนี้คือเส้นที่น้ำเชี่ยวเชี่ยวตอนน้ำเยอะ
เขาจะเปิดเขาจะเปิดย้อนไป
อ๋อเนี่ยนะอย่างเงี้ย
อ่าฝาจะเป็น
ระบบเปิดต้องไล่เลน
น้ำท่วมมาก่อนก็แค่ท่วมท่วมเสร็จแล้วเราก็มา
อย่างเงี้ยผมทำไหมให้กทมทำไหม อ่าเดี๋ยวกทมต้องมาไล่ทำตรงนี้เพราะเป็นท่อระบบตรงนี้เลนเต็มไหมตรงนี้
เต็มหมดเลยครับเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เฮ้ยพี่วัด นี่ต้องลุยตรงนี้ไหมเนี่ย
ครับตรงนี้ตรงนี้เป็นอันนี้ครับ
ต้องลุยเส้นนี้นะทำอ่ะ เส้นนี้ยังไม่ทำนะ เออ นะลุยนะ ให้เกลี้ยงเลย ตรงไหนไปหกอยู่ไหน ของเราอะ
ครับ
ตัวตัวร้านพ่อเหรอเขาไปดูนะ เดี๋ยวเขาไปดู
ได้ครับได้ครับ
อันนี้เทียบกันแล้วมันอยู่ไหนอยู่ตรงกลางของแม่สายหรือว่าตรงไหน
อยู่อยู่ชุมชนริมน้ำครับ
อ๋อริมน้ำเลย
ชุมชนริมน้ำจะมีชั้นในอีกหกชุมชนครับตอนนี้เราเสียหายอยู่สี่ชุมชนริมน้ำ
อ๋อ ครับ
อันนี้จริงๆมีสองรางแต่เรากู้รางนี้ก่อน
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวเขา
เออจริงระบบเปิดมันก็ดีนะ
ก็ผมชอบระบบเปิดครับสมัยใหม่ของสุขาจะเป็นระบบเปิดสมัยเก่าของเอ้ยสมัยเก่าของสุขาจะเป็นระบบปิด
เออมันเคลียร์ง่ายดีนะ เออ
แต่สมัยเก่าสมัยใหม่ของเทศบาลจะเป็นระบบเปิดครับ
อ๋อ เปิดเปิดมันก็ใช้ตักง่ายดีอ่ะ
ครับ
ใช้กทมทำระบบเปิดดีไหมเนี่ย
แต่มันคือกับรถฝาก็ที่ไอ้พวกยูกัตเตอร์พวกนี้คือระบบเปิด
เป็นไงบ้างฮะ เคลียร์ยัง
กำลังเคลียร์
โอ้โหแล้วอยู่ไหนกันเนี่ย อ๋อชั้นบนอยู่ได้ไหม โอ้ขึ้นถึงงั้นเลยเหรอ
ครับตรงนี้ตรงนี้ชั้นสอง
นี่ทหารมาช่วยออกเหรอเนี่ยใครมาช่วย
โดนทุกคน
ขอบคุณนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้นะ มาดีจ้ะ
โอ้
เอ้ระบบนี้ก็ดีกันนะพูดถึง
แต่ต้องแก้ ต้องแก้เรื่องน้ำหนักฝาน้ำน้ำหนักฝาครับฝาหนักมาก
ขาหนักนะ
โอ้
อันนี้คือดีมาดี
บ้านหลัง
อะไรนะ
มาดีมาแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับท่านตอนที่ตอนที่แบบนั่นนี่คือเต็มทุกที่เลย
เออดีนะ สวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
เฮ้ยรถเป็นไรเนี่ย
ท่านผู้ว่ากทมไม่เอาหาเนอร์
ขออนุญาตนะ ดีขึ้นไหมเป็นไงบ้าง โอ้โห ออกไปเยอะไหมเลน
ครับ
ออกไปเยอะไหม และคันนี้เป็นไงเนี่ย
เออนี่ตั้งใจทำเพื่อหนีน้ำ
อันนี้คืออู่ซ่อมรถเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
อ่าจะมี
ครับ
เอาไว้ล้างรถเอาไว้ทางแท้ หนีไม่ทันตรงนี้
อันนี้หนีแล้วครับจุดประสงค์คือหนีแล้ว
หนีแล้ว แต่ว่าไม่ไปหรอกไม่ทันหรอก
แต่ว่าไม่ไม่ไม่พ้นเพราะมันสูงมากทีนี้ แต้มแม่แล้วครับยาย
โอ้
นักนักมาก
พังไหมเนี่ย คือแต่นี่คือเป็นห้องเลยเนี่ยดูดูเลนดิ
เลนเลนจะอยู่ขนาดนี้
แล้วนี่ไม่พังเลยเนี่ยผมว่าอีกไม่นานก็จะพังมาเลยเนี่ย
ผู้ว่าครับ ขอถ่ายรูปหน่อย
อ๋อมาถ่ายด้วยกันดิรถ
อ๋อ
ครับ
ขาเป็นไรเนี่ย
เป็นแผลนอนพูดเลยครับ
อันนี้คือเลนนะคะที่อยู่ในบ้านของพี่น้องประชาชนในแม่สาย
เออไปหาหมอนะระวังนะ โอ้นี่ขนออกไปกี่รถเนี่ยคันตรงนี้
ครับ
โอ้เยอะครับ
เยอะมากเลยไม่ดีนะ
แปดสิบดัมครับ
ดูดิตัวอย่างเลยเนี่ยอันนี้ไม่ต้องเอาออกมั้งเก็บไปที่ระลึกไป
เอาออกครับ เพราะว่ามีเครื่องตัดหญ้าอยู่ในนี่อีกสองเครื่องครับ
ดูเลนดิ มีอะไรนะ
อ๋อ
เครื่องตัดหญ้าครับ
ในนี้ยังมีของอยู่
คือแต่ย่า โอ้โห มันเข้าไปได้ไงวะเนี่ย
ระดับน้ำ
มาเลยเอากล้องกล้องกล้องเอาไม่ไม่
เออ สวัสดีนะแม่
ครับอ่าหนึ่ง หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวครับเอาอีกขับนะครับ
เอาเอาให้หล่อเลยนะครับ
ไปถ่ายตัวเองก็เจ้า
อ๋อเป็นไงครับผม
โอเคครับ
โอเคขอบคุณนะ เป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยมครับจะได้เสร็จจะได้เสร็จไวๆครับผมจะได้เสร็จไวๆครับ
อ๋อของของ ช่วยกันนะ ทีมงานยังอยู่เนี่ยมีอะไรเรียกใช้ได้เลยนะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่แล้วดูแผลด้วยนะระวังนะ
ครับไปหาหมออยู่ครับ
เออ ต้องระวังเลยอ่ะ
นี่
ขอบคุณนะครับ
นี่คือบ่อที่ทำรอบแรก
อ๋อที่ดูดนะ
มันจะดำมันจะดำข้น
เออเหนียวเลยนะ
ครับ
ไป โอ้โห เห็นเลนแล้วหนักเลยนะขนาดในบ้านเลยนะ เออแล้วไฟได้ใช้ไหมเนี่ยไฟเราเนี่ย
คือระดับ ใช้ครับทำงานคืนได้ใช้